ในสาวๆเขาล้างพักนะ
โอ้คันว่าอ้ายซำนี้บ่ได้ก็อ้ายก็ยอม
เออบ่ได้อีหลีแหละ
ไปใช้ผู้สาวฟ้าเด้อหากระแจรถ
น้องเอามาระวัง
อ้าวมันผู้บ่าวไปแล้วบ่จักกระแจรถนะ
เบิ่งน้ำน้องสระนี่กูเห็น
สามพันลืบทุกคนเนาะกับคันเทน่าเข้ากันดีเลยกินแบบเป็นกันเองเนาะอยู่ให้อยู่หน้า
เรื่องเมื่อมือมืออื่นตัว
จากแล้วบ่ได้เมื่อส่งแล้วต้องเมืองเมืองนอง บ่ไปหับแล้ว เมื่อส่งวัดหยา
เพื่อนซ่านเขากูบอกมาขึ้นมาเบิ่งบ่เบิ่งเขากูเอาเมียกูมากู
บ่แล้วเงินเนาะได้ถามจะได้วะบ่มา
ก็คั่วแล้วก็มาซอยอย่างไรครับทักทายสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิถีชีวิตคนไทยบ้านที่เขาจะเคยพี่น้องวิดีโอนี้ก็เฮามาอยู่ที่งานบุญเพิ่นสร้างขึ้นเฮ็ดพระเขาสังฆทานเนาะอาที่บ้านโนนคู่เมืองชนบุรีแขวงชันเขตนี่แหละพี่น้องจะมีการนั้นขัวสัตว์อย่างเนาะบ่าวไทยก็มาซอยอันขัวสัตว์เนาะบ่าวคนไทยบ้านเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะทุกคนนี่นะมื้ออื่นจะมีการอ่าใช้บาตรถวายสังฆทานอย่างเนาะพระเข้าจังสังฆทานพระเข้าเนาะเดี๋ยวติดตามชมกันไปเนาะก็หลายคู่หลายคนพี่น้องมาซอยเหลือกันเนาะอ่านี่แหละเขตชนบทพี่น้องจะมีการซอยเหลือกันได้เนาะอ่าโดยที่บ่ได้แต่งอย่างนะมาซอยเหลือกันพี่น้องภายในงานเนาะติดตามชมกันไป
เอ้ยคันแม่บ่ไปเขาก็บ่ได้อันนั้นอีกแล้ว
ไปช่างเห็นมาลูกพวกกูกูไว้
จะคั่วแล้วก็กินน้ำเลยพี่น้องเอ้ย
เขาก็จะว่าว่า
นี่ บอนคั่วเลยเนาะ
กูในห่วงลูกห่วงเมียอีก
ก็บ่ได้ห่วง
นี่บอกยาเขาเนี่ย
สิถามเขาเบิ่งเขาว่างก็รถว่างก็สิไปส่ง
ปิ้งขั้นหน้าทั้งนั้นเนาะ
น้ำมันใส่อยู่ดอก
กูเวลาให้เรามันไม่รถคุกนะ
ว่าว่าน้ำน้องอะไรว่าคันว่าว่า
แก้วเพียเนาะคม
เขาบ่ว่างเขาไปเอง
อยู่ในแคม
เพราะว่าเขามาฮอดสิบเอ็ดโมง
หนองสะเลยทุกคน แบบกันเองแล้วนะชนบทบ้านเฮาในนี้แหละ
เบิ่งมือเลย
จุเอาไปช่อยก็ไปช่อยเนาะ
เจ้เมียก็มาฮอดพี่นะมาเนื่อนเออกูบ่ได้โทรวางมึงเมื่อเมื่อกูลงเมื่อล้าง
สามพันลืบ กับคันเทน่าเนาะ
ล้างถ้วยล้างจานแล้วก็ละ
ก็เทินถ่วงแล้วก็ห่อซะที่จริงก็บ่จังได๋มันยังไหลสดเด้
อ๋อแล้วมันจะขัดกินแนวนี้แล้วมัน
จะเมียเทิงว่าไปต่อไก่นั่งให้นั่งกินเบียร์ของเพื่อนดีกว่า
โอ้พอแล้วบ่นี่
อ่า
โอ้
ว่าแต่ว่าความสุขของชีวิต
บองยาบองน้ำผึ้งเดือนห้าผู้
ว่าต่อไปเพิ่นว่าแนวนี้ได้นั่นน่ะ
คนเลย
แต่บ่ได้ก็ม่วนแหละ
เออมันเฮาเคยคือเฮาไป
คือขอยไปเมื่อวานนี่แหละ
หาปูหาปลานี่แหละ
เมื่อวานก็ไป เขาพัด ไอ้ปีกต่ำๆพัดบินคือต้องกองใหม่พูดพูดปัดก็ไผ่พูด
ตัวนั้นแหละ ตัวนั้นละป้ายเห็นยามมัน
ว่าเรื่องความมักต่อไก่ทุกคน
มัน มาได้คือ
ว่าเลือกไก่กับไก่
ผมสิยิงบัดไปโอ้ย เดี๋ยวนะ
ม่วนได้
เออมันก็ม่วนไปสไตล์นึงอีก
ก็ว่าเรื่องนกเนี่ยไปยิงเนี่ยโอ้ยใส่ตู้
อ่า โอ้ยบองยาแห้งเนาะ
ลุงก็ไปแล้วได้ปืนมาแล้วก็แล้วไปก็
สี่
ลูกลูกบักมึงเอาเมื่อหาป้าเถอะ บินแต่แต่กูตะกบตัวนี้ความภาคน้องหมดเลย
ได้รู้มา
ไก่
กินเหยื่อแหละ
ป้าเถอะลูกไก่ป้า
อ่าบ่อาบีเลยเก่งเลยคนนี้
โอ้ขนาดอ้ายทำนี่บ่ได้แล้วก็อ้ายก็ยอม
บ่ได้อีหลีแหละ
ไปใช้ผู้สาวฟ้าเด้อ หากระแจรถ
น้องเอามาจำลัง
อ้าวมันผู้บ่าวไปแล้วบ่จักกระแจรถนะ
เบิ่งน้ำน้องสะนี่ กูเห็น
สามพันลืบทุกคนเนาะกับคันเทน่า เข้ากันดีเลย กินแบบเป็นกันเองเนาะ อยู่ให้อยู่หน้า
เรื่องเมื่อมือ มืออื่นตัว
จากแล้วบ่ได้เมื่อส่งแล้วต้องเมืองเมืองนอง เลยครับ บ่ไปหับแล้วไปส่งมันหยา
เพื่อนซ่านก็กูบอกมาขึ้นมาเบิ่งบ่เบิ่งก็กูเอาเมียกูมากู
บ่แล้วเงินเนาะด้วยค่ะจะได้วะบ่มาก
ครอบครัวแล้วก็มาซอยยังอะไร
นอนคนที่ตายกู
ไว้ครับแค่คำคนนะทุกคนเวลามาเนาะ
น่าเสียงคนเมื่อคืนเนี่ยได้อันผู้นี้ว่าคนฮะ
งัวเป็นโตเนาะ
โอ้ยนี่ว่าผู้ใดคนจะหรอก
ไม่ไม่
เฮ็ดพระเข้าสังฆทานเนาะเป็นบุญนะ
จับดูนี่
ว่า
บุญเอาฮะ
แต่วันนั้นยังเสียอึ่งห้องไม่ยักว่าแต่คนก้นมันบ่แหวน
เออแต่ว่า คิดไปนำเนาะ
คนตกอึ่งห้องนี่
ตัดเอาไปตัดเอาคุย
โอ้ยเนี่ยมาเจ้าแต่ไปไป
พ่อละคุยคุย
กูบ้าบุบี
กูถ่ายอัดลง YouTube เลย YouTube
อันหลายแผนกเนาะทุกคนช่วยเหลือกันนะทางนี้ก็อันล้างพักเนาะ แผนกสาวๆครับล้างพักนะ
เดี๋ยวเราบอกโทรศัพท์
แบบแบบเป็นกันเองนะเนาะ ส่วนทางนั้นเวลาพี่น้องมาแว่มาหาเนาะ แว่มาหานะเขาจะฮับตั้งห้างนะทุกคนนะ อยู่ทางนอกเนาะ อ่า เวลาบ่ายๆ หรือว่าตอนค่ำเนาะมาโม่บุญนำ ได้การเฮ็ดผ้าเข้านี่มันก็ หลายหลายอย่างนะ เออเฮ็ดมีน้ำข้าวปุ้นน้ำเนาะมีการข้าวปุ้นน้ำ
มันยังมันส่งให้เงินไปบ่กินได้
หันเอา
บ่แทน
หันไผ่หันเอา อย่ามาถ่ายเอากูเด้อ กูจะกินงอน
ทานน้ำพาปากนะ
เอาพี่น้อง เข้าเนาะ
ผักอะไรนะอันไม้เสื้อผี
ยา กูเพิ่นกันกูเพิ่นว่าตายอันนั้น กูบ่อยากก็โทรศัพท์กูบ่อยากออกหยาบ
กินน้ำเย็นนะเนี่ยมันฮ้อนหลายทุกคนเนาะ
อืม
หอนลาย
อากาศมันฮ้อนเลย ในยามนี้เนาะมันฮ้อนเลย
กินตัวนี้
แม่เฮ็ดกินแถวนี้เนาะมาช่วยเรือกันนะจะแซ่อยู่ ว่าไปเป็นกันเองเนาะทุกคนจะแซ่อยู่เนาะ เนี่ย คนที่อยู่ที่นอนได้เอาแต่เช้าๆหมดเนาะ
อันนี้มองไว้บ่ฮอดเดือน
นักเฮ็ดนักกระปุนเนี่ย
คือ
เฮ็ดนักกระปุนเนาะ เฮ็ดโดยป่านะทุกคนนะ ป่า ทอดป่านะเนาะ
นี่นี่นี่
น้ำ
ปูเลย น้ำปูเลยกินน้ำมันหวาน
ต้องสกัดสัตว์
ดาวโยนน้ำในแก้วนึง
โอ้ยไม่จะหมอยเลย